สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้ดิฉันมาอยู่ที่ไฟฟ้า ซึ่งก็เป็นแหล่งเรียนรู้หนึ่งในสามศูนย์ของ ทีเอ็มบี นะคะ ที่นี่ก็คือไฟฟ้าประชาอุทิศค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีไฟฟ้าประดิพัทธ์แล้วก็มีไฟฟ้าที่ถนนจันทร์ด้วยนะคะ ทีเอ็มบี มีปรัชญาการทำงานว่า make the difference คือสร้างความเปลี่ยนแปลงพลังของการสร้างความเปลี่ยนแปลงนั้นสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่เด็กๆค่ะ ดิฉันได้พูดคุยกับเด็กๆทั้งสามศูนย์ไฟฟ้าค่ะ ลองไปฟังกันดูนะคะว่าพวกเขามีความคิดความอ่านแล้วก็ได้รับอะไรจากการเข้าร่วมกิจกรรมการเป็นเด็กไฟฟ้าค่ะ และนี่ก็คือตัวแทนกลุ่มหนึ่งของเด็กที่ศูนย์ไฟฟ้าประชาอุทิศนะคะทำไมถึงสมัครมาที่นี่
ก็ที่นี่เป็นศูนย์แบบ ให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับสารเสพติดหรือสิ่งเสพติดทั้งหลายค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เขามีกิจกรรมแบบให้ไปลงชุมชนด้วยอะครับ
เออนี่เข้าท่าจังเลยอ่ะทำอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ลง ก็ทำกิจกรรมที่ชื่อว่ากิจกรรมของเก่าสร้างอาชีพใหม่ครับไป
ค่ะ
เราก็จะ เราเอาหลักสูตรวิชาออกแบบไป ลงไปสอนชาวบ้านที่ชุมชนนะครับ
ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเออไฟฟ้าคือคำอะไรคือแบบนึกว่าเออเป็นโครงการไฟฟ้าที่แบบทั่วไปอะค่ะก็เลยลองมาสมัครดูก็ได้รู้ว่า ไฟฟ้านี่เออเป็นที่จุดประกายของเราแบบเราสมมติเราไม่ถนัดด้านนี้เราลองเรียนดูเฮ้ยเราทำได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และตอนนี้ดิฉันอยู่กับน้องบิ๊กและน้องจุ๋งซึ่งก็เป็นเด็กไฟฟ้าที่ประดิพัทธ์นะคะ คุณครูพี่เลี้ยงเจ้าหน้าที่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ใจดีกันทุกคนเลยครับ
ค่ะ
เป็นกันเองด้วยครับ
หนูมองเห็นอะไรกับการกับการมีศูนย์ไฟฟ้าขึ้นมาดูว่าเขาสนใจเด็กๆเขาจริงใจกับเด็กๆอย่างพวกเราไหม
จริงใจครับ เขาดูแลเป็นอย่างดีด้วยครับ
แต่ว่าเวลาเด็กๆเลือกว่าจะมาศูนย์ไหนเนี่ยเลือกจากอะไรเลือกจากหลักสูตรที่หนูอยากเรียนหรือว่าเลือกจากสถานที่ตั้ง
สถานที่ตั้งค่ะเด็กๆส่วนใหญ่จะเลือกที่สะดวกต่อการมามากกว่าเพราะว่าหนูคิดว่าในสาม สามศูนย์เนี้ยค่ะก็มีมาตรฐานเหมือนกันทุกศูนย์นะคะ
อืม ดิฉันอยู่กับเยาวชนสองคนนะคะซึ่งแข็งขันมากเหมือนเป็นแกนนำของเยาวชนในชุมชนบ้านแบบเลยนะคะน้องบอสกับน้องกิ๊กค่ะเล่าให้พี่หนิงฟังหน่อยเขาบอกว่าเนี่ยเกิดจากความต้องการของพวกเราเองเลยตอนแรกคิดยังไงถึงมาเป็นกิจกรรมนี้คะ
ค่ะก็ลำดับแรกนะคะ เราได้เรียนค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ ที่ไฟฟ้าจันทร์ได้มอบให้นะคะ แล้วก็จะเป็นแรงผลักดันค่ะ ให้เราได้มาเปลี่ยนแปลงชุมชนในครั้งนี้ค่ะ
อย่างกิจกรรมที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ยวางแผนนานไหมคะบอส
ก็หลายเดือนอยู่ครับ
ทำยังไงบ้างขั้นตอน
ก็คือว่าจะมีกลุ่ม leadership กลุ่มหนึ่งคือผมเป็นรุ่นแรก แล้วตอนนี้เป็นรุ่นสองครับ พอเสร็จเขาก็จะเรียนกันสักพัก แล้วก็จะประชุมเรียก leadership รุ่นหนึ่ง แล้วก็พี่อาสาสมัครสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยครับ มาประชุมวางแผนกัน
โจทย์คืออะไรคะ
พัฒนาชุมชน
โจทย์ พัฒนาชุมชน เห็นอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะ นี่ก็คือความสดใสกล้าคิดกล้าแสดงออกของเยาวชนที่มาเป็นส่วนหนึ่งในศูนย์ไฟฟ้าทั้งสามศูนย์ ที เอ็ม บี นั้นระดมทั้งทรัพยากรทั้งบุคลากร แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆ มากมาย เพื่อที่จะสร้างให้เด็กเหล่านี้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต ซึ่งพวกเขาก็ฉายแววแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ พูดคุยกันในประเด็นนี้รวมถึงแนะนำรายการได้ทางช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่ง ขอเชิญร่วมกิจกรรม ทัวร์ทำบุญทอดกฐินกินซีฟู้ด ในวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ณ วัดเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง สำหรับ ยี่สิบ ท่านท่านละ สอง ที่นั่ง โทรด่วน ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า
ขอเชิญมาร่วมกันทำบุญที่วัดเกาะเสม็ดแห่งนี้ร่วมกันสร้างพระอุโบสถเพราะวัดเกาะเสม็ดเป็นวัดเดียวบนเกาะเสม็ดแห่งนี้ขอเจริญพรแก่ญาติโยมที่จะได้มาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญขอโมทนาสาธุ